สามเณรกำลังโกนผม ทีแรกว่าจะสึกเปลี่ยนใจแล้วไม่สึกแล้วจะอยู่ สืบทอดพระพุทธศาสนาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ
สิ้นลมหายใจ
มรณภาพ
อืมข้อยถ้าเบิ่งเจ้าบัดนี้
<laughs> นี่วันนี้เสร็จแล้วนะครับ งานทาสี ทาสีอ่างน้ำห้องน้ำ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ ด้านนอกด้านในเสร็จหมดแล้ว เสร็จหมดแล้ว เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย เคอรี่มาส่งหยังผู้ใดเน้น ไปสั่งของไว้อยู่บ่ เคอรี่แลนมาอยู่พูน พูน หรือมันของข่อยกับบุรุจักดอกเขาส่งไว้นะมาให้ละมั้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ว่ามาส่งของผม
รับงานวันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่ง เมื่อคืนนี้ก็ ศาลา ศาลาพักศพต่อ
เอาล่างทั้งสันละ
โอ้โห
ดูเลือดนะครับเลือดสดๆนะครับ
โอ้ เออสดๆนะครับ
เอาเลือดซั่วๆออก
เลือดเลือดชั่วๆเลือดเหี้ยๆนะ อันนี้ไม่มีเลือดนะครับสดๆไม่มี มีแต่มันๆ <laughs> นี่มีแต่มันๆสดๆไม่มี อันนี้สดๆหัวแดงยังคืนเลย เสร็จแล้วสรงน้ำพรุ่งนี้วันพระ บอกญาติโยมไปวัดเด้อมื่น
อ่ามาวัดเด้อจังหันจังเพน
มื่นวัดพระ
แล้วก็มาเวียนเทียนยามแลง
วัดวิสาขะ เออ อ่าจบ